ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย ของดีใครก็ทำลายไม่ได้ อรรถกถา มณิสูกรชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงกล่าวถึงการสมาคมแห่งนางสุนทรี เรื่องราวมีดังนี้ ย้อนไปเมื่อสมัยที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศศาสนาแห่งความพ้นทุกข์ สั่งสอนเวไนยสัตว์ ด้วยพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยมีจุดหมายคือพระนิพพาน ก็มีเหล่าเทวดาและมนุษย์ผู้เข้าถึงธรรมของพระองค์จำนวนมาก ได้ทำการสักการะ บูชา ถวายลาภสักการะยิ่งใหญ่มหาศาล ประดุจห้วงน้ำใหญ่แห่งแม่น้ำห้าสาย หลั่งไหลเข้ามารวมกัน ทำให้พวกนักบวชในศาสนาอื่น หรือเดียรถีย์เกิดความอิจฉา เพราะพวกเขาเหล่านั้นเสื่อมลาภลงเป็นอันมากเช่นกัน จึงหาทางใส่ร้ายพระพุทธเจ้า เพื่อให้ผู้คนเลิกเคารพนับถือ ด้วยการยืมมือคนอื่นจัดการ เมื่อรวมหัวปรึกษากันได้แล้ว ก็เลือกนางสุนทรี หญิงงามผู้ที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนามาเป็นตัวละครหลักในการใส่ร้ายพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องราวและวิธีการก็จะคล้ายกับที่นางจินจมานวิกาใส่ร้ายพระพุทธเจ้า แล้วถูกธรณีสูบ แต่ของนางสุนทรีจะแตกต่างออกไป กล่าวคือเมื่อเช้าวันหนึ่งที่นางสุนทรีไปที่วัดของพวกอัญญะเดียรถี เดียรถีทั้งหลายก็ไม่มีใครพูดกับนาง เมื่อนางถามถึงเหตุ พวกเดียรถีก็ตอบว่าไม่สบายใจ เพราะถูกพระสมณโคดมเบียดเบียน จนทำให้พวกตนเสื่อมลาภ และขอให้นางสุนทรีช่วย เมื่อนางสุนทรีรับปากจะช่วยแล้ว นางก็ได้ลงมือเลยไม่ชักช้า พอตกเย็น นางก็ได้ถือดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ติดมือไปด้วย กะเวลาที่คนฟังธรรมเสร็จแล้วทยอยเดินทางกลับออกจากพระวิหารเชตวัน นางก็เดินสวนเข้าไป เมื่อมีคนถามว่านางจะไปไหน นางก็ตอบฉะฉานว่าไปหาพระสมณโคดม เราอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดม แล้วนางก็รีบเดินหลีกไป ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน แต่นางไม่ได้เดินเข้าไปในพระวิหารเชตวัน นางเดินไปค้างคืนที่วัดของพวกเดียรถีย์ที่อยู่ไกลๆนั่นแหละ พอเช้าตรู่นางก็รีบเดินไปที่พระวิหารเชตวัน ทำท่าเหมือนออกจากวัดแล้วเดินสวนออกไปกับคนที่เข้ามาทำบุญในตอนเช้า เมื่อมีคนถามว่าไปไหนมา นางก็ตอบว่าเราอยู่ในพระคันธกุฎีหลังเดียวกันกับพระสมณโคดม ปรนเปรอให้พระสมณโคดมรื่นรมยินดี แล้วจึงออกมา ผู้คนที่ได้ยินเริ่มสงสัยเรื่องที่นางพูด แต่หลายๆคนก็เริ่มเชื่อ เพราะเห็นกับตาว่านางเดินสวนเข้าในตอนเย็น และสวนออกในตอนเช้า หลังจากนั้นสองสามวัน พวกอัญญเดียรถีย์ก็ได้จ้างพวกนักเลงให้ไปฆ่านางสุนทรี แล้วหมกไว้ในกองขยะดอกไม้ ระหว่างพุ่มไม้ ใกล้ๆกับพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า พวกนักเลงก็จัดการตามที่ได้รับค่าจ้าง แล้วพวกอัญญเดียรถีย์ก็แกล้งโกลาหลวุ่นวายตามหานางสุนทรี เมื่อไม่มีใครพบก็ไปกราบทูลพระราชา เมื่อพระราชาตรัสถามว่าสงสัยใครที่ไหน พวกนั้นจึงกราบทูลว่าก่อนหายตัวไป นางสุนทรีอยู่ในพระวิหารเชตวัน พวกตนก็ไม่ทราบความเป็นไปของนางเท่าไหร่นัก พระราชาจึงทรงอนุญาตให้ไปค้นหานางในพระวิหารเชตวันได้ พวกเดียรถีย์จึงพาคนที่เป็นอุปถากของตนไปค้นหา ก็ได้พบศพของนางที่กองขยะดอกไม้ จึงให้ยกศพนางสุนทรีขึ้นวางบนแคร่ แล้วหามเข้าไปในพระนคร กราบทูลพระราชาว่า พระสมณโคดมได้ทำกรรมชั่วกับนาง แต่พวกสาวกคิดจะปกปิดความผิดที่พระศาสดาของตนกระทำ จึงฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ในระหว่างกองขยะดอกไม้ พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงไปเที่ยวประกาศให้รู้ทั่วพระนคร เดียรถีย์เหล่านั้นจึงเที่ยวไปประกาศในถนนทั่วพระนครว่า พระสมณโคดมมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับนางสุนทรีแล้วกลัวความผิด สาวกของพระสมณะจึงฆ่านางเพื่อปกปิดความผิด ซึ่งชาวเมืองส่วนมากยกเว้นพระอริยสาวกเชื่อคำประกาศนั้น พากันด่าว่าสาปแช่ง เมื่อประกาศจนเป็นที่พอใจแล้ว พวกเดียรถีย์ก็พากันกลับมายังประตูพระราชนิเวศ พระราชามีรับสั่งให้เก็บศพนางสุนทรีไว้ในป่าช้าก่อนยังไม่เผา แล้วพระองค์ก็ส่งพวกราชบุรุษไปสืบความจริง ในวันถัดไปเมื่อพระภิกษุไปบิณฑบาตก็ถูกชาวบ้านขับไล่ด่าทอ จึงพากันไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้ท้วงตอบไปแบบนี้ว่า บุคคลผู้พูดคำไม่จริง บุคคลผู้ทำแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำ เป็นการกระทำกรรมอันเลวทราม คนทั้งสองกลุ่มนี้ เมื่อตายจากโลกนี้ไปย่อมไปสู่นรก ฝ่ายพวกราชบุรุษได้กระจายกำลังกันออกไปค้นหาความจริงตามที่ต่างๆ จนได้พบกับกลุ่มนักเลงที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ และเมื่อดื่มเหล้าก็เป็นธรรมดาว่าต้องขาดสติพูดอะไรออกมาโดยไม่ยั้งคิด เมื่อเมาได้ที่ก็มีคนหนึ่งในกลุ่มนักเลงนั้นพูดว่า ท่านฆ่านางสุนทรีด้วยการทุบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วหมกไว้ในกองขยะดอกไม้ จึงได้ค่าจ้างมาซื้อสุราดื่ม พวกราชบุรุษที่ซุ่มอยู่จึงกรูกันออกมาจับพวกนักเลงเหล่านั้น นำไปเข้าเฝ้าพระราชา เมื่อพระราชาสอบสวนความจริง พวกนักเลงก็รับผิดตามที่ตนได้กระทำลงไป และซัดทอดว่าพวกอัญญเดียรถีเป็นผู้จ้างให้ไปฆ่านางสุนทรี พระราชารับสั่งให้เรียกพวกอัญญเดียรถีมาเข้าเฝ้า แล้วมีรับสั่งให้พวกเดียรถีนี้ หามศพของนางสุนทรีไปตามถนนในพระนคร เส้นทางเดียวกับที่ออกไปป่าวประกาศใส่ร้ายพระสมณโคดม ให้พวกเดียรถีประกาศความจริง ว่าตนใส่ร้ายพระสมณโคดม พวกตนจ้างคนไปฆ่านางสุนทรี เมื่อพวกเดียรถีได้กระทำตามนั้นแล้ว พระราชาก็มีรับสั่งให้ลงอาญาฐานฆ่าคนตาย เมื่อผู้คนโจษจันกันไปทั่ว ปากต่อปาก เมืองต่อเมือง ทำให้ลาภสักการะยิ่งใหญ่ ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาสู่พระวิหารเชตวันมากยิ่งขึ้น วันหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า พวกเดียรถีคิดจะสร้างความมัวหมองแก่พระพุทธเจ้า แต่ตนเองกลับเป็นฝ่ายที่มัวหมองซะเอง หนำซ้ำ พระพุทธองค์ยังได้ลาภสักการะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงทราบเรื่องราวที่พระภิกษุสนทนากัน พระองค์ได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครๆก็ไม่อาจทำความมัวหมองให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าได้ การกระทำความเศร้าหมองแก่พระพุทธเจ้า เป็นเสมือนทำความเศร้าหมองแก่แก้วมณี ในกาลก่อน สุกรทั้งหลายก็ได้พยายามมาแล้วแต่ไม่สำเร็จ เมื่อพระภิกษุทั้งหลายทูลอาราธนา พระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเกิดความหน่ายในเพศฆราวาส เห็นโทษของกามทั้งหลาย จึงออกเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ แล้วบวชเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาอยู่ไม่ห่างจากถ้ำแก้วมณี ที่มีสุกรหรือหมูประมาณสามสิบตัวอาศัยอยู่ในถ้ำนั้น แต่ก็มีราชสีห์ตัวหนึ่งหากินอยู่ในละแวกนั้นเหมือนกัน เมื่อราชสีห์เดินผ่านถ้ำ พวกหมูทั้งหลายก็เห็นเงาของราชสีห์กระทบบนแก้วมณี ก็พากันตกใจสะดุ้งกลัวเป็นอย่างมาก จึงพากันคิดว่า เพราะแก้วมณีนี้ใส เงานี้จึงปรากฏให้เห็น พวกเราจงทำให้แก้วมณีนี้เศร้าหมอง แล้วพวกหมูก็พากันไปยังสระแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากถ้ำ กลิ้งเกลือกตัวในเปลือกตม แล้วก็เอาตัวมาสีที่แก้วมณีนั้น แต่แก้วมณีเมื่อถูกขนหมูทั้งหลายเสียดสี กลับยิ่งใสแจ๋ว หมูทั้งหลายจนปัญญาที่จะทำให้แก้วมณีหมองได้ จึงพากันไปปรึกษาพระดาบสที่บรรณศาลา เมื่อทำความเคารพแล้วก็ยืนอยู่ณสวนข้างหนึ่ง พากันเล่าว่าพวกตนอาศัยอยู่ในถ้ำแก้วมณีมาเจ็ดปีแล้ว ต้องการทำให้แก้วมณีนี้เศร้าหมองลง เพราะไม่อยากให้ราชสีห์เห็นเงาแล้วรู้ว่าพวกตนอาศัยอยู่ในนี้ จึงพากันไปเกลือกเปลือกตมแล้วมาสีกับแก้วมณี แต่แก้วมณีก็กลับสุกใสแวววาวยิ่งกว่าเดิม พวกตนควรทำอย่างไร พระดาบสให้คำปรึกษาว่า แก้วมณีนี้เป็นของบริสุทธิ์ งามผ่องใส ใครๆก็ไม่อาจทำให้แสงแก้วนั้นเศร้าหมองลงได้ ท่านทั้งหลายจงพากันหนีไปอยู่ที่อื่นเสียเถิด พวกหมูได้ฟังดังนั้นก็เชื่อฟัง พากันย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ส่วนพระดาบสได้มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนจนได้ฌานและสมาบัติ เมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก เมื่อจบชาดกแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระดาบสในครั้งนั้น คือเราตถาคต